อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอ.ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะทางสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz ค่ะแล้วก็ทางเพจ Facebook Live นะคะสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะรายการที่นี่มอนะคะจะเจอกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะเวลา 8:35 น.จนถึง 9:00 น.นะคะวันนี้พบกับดิฉันเสาวณีย์ ดาโอะเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะก็จะเจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะวันนี้ก็มี2ช่วงรายการเช่นเคยค่ะรอบรั้วมอแล้วก็รอบรั้วตานีนะคะที่จะให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยนะเพราะว่าบ้านเราก็อากาศร้อนนะคะแล้วก็แจ้งเตือนในเรื่องของพิษโรคด้วยนะคะหรือว่าโรคลมแดดนั่นเองนะคะที่เผื่อว่าใครที่ไปเจอกับแสงแดดหรือว่าอยู่กลางแดดมากเกินไปเนี่ยนะคะจะต้อง ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเดือนรอมฎอนด้วยนะคะซึ่งพี่น้องมุสลิมก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะเป็นไปได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะไม่ร้อนเกินไปนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้หมดสตินะคะแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะก็ฝากดูแลความห่วงใยด้วยละกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราเข้าสู่ช่วงรอบรั้วมอกันค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ.
ค่ะช่วงรอบรั้วมอวันนี้นะคะก็จะตามต่อนะคะสำหรับในส่วนของกิจกรรมดีๆค่ะของคณะวิทยาการอิสลามนะคะซึ่งได้มีการส่งนักศึกษาเนี่ยนะคะไปอยู่ที่ภาคอีสานนะคะภายใต้วอสนะคะครูอาสาสู่อีสานนะคะซึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็มีการนำเสนอแล้วนะคะสำหรับในส่วนของที่มาที่ไปนะคะของโครงการนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าในส่วนของโครงการนี้นะคะทางคณะก็อยากจะให้นักศึกษาเนี่ยนะคะได้ไปศึกษาเรียนรู้นะคะพื้นที่ภาคอีสานนะคะเพราะว่าภาคอีสานเนี่ยนะคะก็เป็นพื้นที่ที่ ส่วนใหญ่มุสลิมจะน้อยนะคะแล้วก็ ในส่วนของนักศึกษาของเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะไปอยู่ไปใช้ชีวิตที่นู่นอย่างไรนะคะแล้วก็เจอปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างนะคะซึ่งก็ได้ทราบกันแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะก็จะนำในส่วนของความรู้สึกของผู้ที่ไปอยู่จริงนะคะที่ภาคอีสานนะคะภายใต้ ครูอาสาวอสสู่อีสานเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นในช่วง10วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามนะคะความรู้สึกของผู้ที่ไปอยู่ที่นู่นนะคะแล้วก็ ต่อยอดในเรื่องของกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราติดตามได้เลยนะคะแล้วก็ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการค่ะ
มะนะครับ เราถือว่าเราให้ความเป็นธรรมนะเมื่อกี้มุสลิมีนแล้วและมุสลิมะก็ต้องมีเวทีของตัวเองต้องมีพื้นที่ของตัวเองนะครับซึ่งสองท่านนี้เป็นผลผลิตส่วนนะครับได้ไปสัมผัสปีไหนอย่างไรก็อยากจะให้ พี่น้องทั้งสองท่านนะได้แนะนำตัวเองด้วยนะครับว่าแล้วไปปีไหนแล้วก็ถอดบทเรียนได้อะไรมาบ้างจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับท่านแรกเลยครับ
ค่ะก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ชื่อฟาติมาจาแซนะคะหรือที่เด็กๆเรียกว่าอาจารย์ไลลานะคะปัจจุบันเป็นอาจารย์นะคะสอนภาษาอังกฤษนะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะมอ.ปัตตานีนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวเชิญพี่ไก่แนะนำตัวนิดนึงก่อน
ได้ยินไหม
ได้เลย
ได้ยินไหม ต้องเอาออกไหมคะ
ไม่ต้องพูดค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ชื่อนารีรัตน์เนียซินนะคะก็เป็นศิษย์เก่าของวสรหัส 40 นะคะคณะศาสตร์อิสลามรุ่นที่ 3 นะคะแล้วก็จริงๆแล้วอยู่กรุงเทพแล้วเราให้นำดีละลงมาธุระเรื่องลูกค่ะเป็นคุณแม่ลูก6นะคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ฟรีแลนซ์ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวขอ
เริ่มจากอาจารย์ไลลาก่อนนะนักศึกษาที่รู้จักคุ้นเคยก็อาจารย์ไลลานะครับว่า
ไลลา
ปีไหนที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสที่อีสานนะครับแล้วก็มีเหตุจูงใจอะไรที่ต้องไปนะครับแล้วก็หลังจากกลับมาแล้วนะครับวันนี้มาเป็นอาจารย์นะครับได้รับคุณูปการคุณูประโยชน์อะไรบ้างนะครับสำหรับตัวเองเชิญครับ
ค่ะก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะสำหรับค่ายครูอีสานนะคะ
ครับ
เหมือนย้อนนั่ง time machine กลับไปนะคะเป็นพวกเราเป็นรุ่นแรกนะคะของ ค่าย เป็นครูอาสาตอนนั้นนะคะครูอาสาที่อีสานก็จะบอกว่าเป็นในปี
ครับ
42 นะคะซึ่งเป็นรุ่นแรกที่พวกเราไปกันเนี่ยเป็นค่ายสำหรับไลลานะคะส่วนตัวบอกเลยว่าเป็นค่ายเปลี่ยนชีวิตนะคะ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่ายเหมือนปรับทัศนคติและเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองในการมองโลกอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ ครับครับ
จากวันนั้นเนี่ยจากเด็กที่ไม่เขาเรียกอะไรคะไม่ได้เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรม
ครับ
เป็นเด็กที่ไม่เคยออกจากบ้านนะคะเป็นเด็กที่ เขาเรียกอะไรคะจะออกต่างจังหวัดแต่ละที่เนี่ยคือยากเย็นแสนเข็ญนะคะแล้วก็เป็นการเดินทางครั้งแรกนะคะที่กว่าคุณพ่อคุณแม่จะอนุญาตให้ไปเนี่ยคือ
ครับ
กระบวนการนานมากนะคะกว่าจะได้อนุญาตให้ไปแล้วก็พอไปคือไปไกลมากถ้าเทียบในสมัย เพิ่ง20กว่าปีที่แล้วนะคะเพิ่ง20กว่าปีที่แล้วเนี่ยสมัยนั้นในมุมมองของเราเนี่ยจากเด็กใต้คนหนึ่งเด็ก3จังหวัดเนี่ย mindset ของเราที่มีต่ออีสานเนี่ยอย่าพูดถึงคำว่ามุสลิมเลยค่ะแค่มุมมองอีสานเราก็มีความคิดในอีกด้านหนึ่งนะคะที่มองว่ามันต้องเป็นดินแดนที่ทุรกันดารแห้งแล้งเราคงจะต้องไม่มีอะไรกินแล้วเราจะต้องไปลำบากเลยค่ะซึ่งผู้ปกครองตอนนั้นก็คงคิดว่าอย่างนั้นแล้วไม่อยากให้ลูกไปลำบากกว่าเราจะโน้มน้าวรู้สึกว่า
ครับ ครับ
เราอยากไปนะอยากไปเพราะอะไรตอนนั้นคืออยากจะไปรู้จักอีสานแล้วก็อยากจะไป
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพอบอกว่าครูไปสอนศาสนาใช่ไหมคะตอนนั้นได้ลาเอกอังกฤษนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นอยู่คณะมนุษยศาสตร์มีความรู้สึกว่าแบบ
ครับ
แล้วเราจะไปสอนอะไรเราไม่ได้จบศาสนา
อืม ครับ
เราไม่ได้มีความรู้ศาสนามากมายด้วยแต่เอาอยากจะไปเที่ยวนะตอนนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าแบบ
ครับ
อีสานนะคะแล้วเพื่อนๆก็ไปกันด้วยเพื่อนๆที่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจได้นะคะแล้วพี่ไก่กันก็สนิทกันนะคะ
ครับ
พี่ๆที่เราสนิทกันก็ไปแล้วเพื่อนๆก็ไปกันเราน่าจะลองนะคะไปรู้จักอีสานนะคะพอไปแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์จะบอกว่าเป็นค่ายที่ได้สอนการใช้ชีวิต
ครับครับ
นะคะเป็นค่ายที่ให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองให้การทำงานเพื่อสังคม
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เป็นค่ายที่ ปลูกฝังให้ตัวเองว่า อย่ามอง อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ คือเป็นค่ายที่เหมือนให้เราค้นพบศักยภาพที่มีในตัวค่ะว่า
ครับ อืม
ที่เราเคยมองว่าเราทำไม่ได้เรามีความรู้ศาสนาน้อยเรา ไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นนักกิจกรรมในสมัยนั้นเนี่ยพอไปถึงแล้วมันเป็นเหมือนเวทีที่
ครับ
เราได้บทเรียนอันล้ำค่าว่าความรู้เรามีแค่นี้เราก็ถ่ายทอด แค่นี้ซึ่งมันมีประโยชน์มากกว่าถ้าเรามีความรู้มากแต่เราไม่ได้ใช้หรือเราไม่ได้ถ่ายทอด
ครับ
หลังจากนั้นก็เราทำให้เราเปลี่ยนความรู้สึกว่านะเรามีความรู้เท่านี้เราใช้ความรู้ได้เต็มที่มากรู้สึกภูมิใจแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะคะที่ ได้เขาเรียกอะไรได้ไปใช้ชีวิต เป็นระยะเวลา1เดือน
ครับ
นะคะเป็นระยะเวลา1เดือนแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเบื้องต้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้พี่ไก่นะคะลองแชร์ประสบการณ์
ครับ ครับ
inspiration ตอนนั้นก่อนค่ะ
พี่ไก่เชิญครับพี่ไก่นี่นะครับรุ่นพี่อาจารย์ไลลานะโอเคครับเชิญครับ
ใช่พี่สนิทกันมาก
ก็ทำดีแล้วนะคะ ตอนนั้นก็จำได้ว่าอยู่ ปี2แล้วก็ช่วงปิดเทอมนะคะ
ครับ
แล้วเขาประกาศเลยว่าแบบ นักศึกษาท่านใดที่อยากจะไปสอนที่อีสานบ้าง พอได้ยินนี่แบบตื่นเต้นมากเลย
ครับ
ขอสมัครเลยค่ะ คือเป็นคนที่แบบช่วงปิดเทอมอ่ะอยากจะหากิจกรรมอะไรทำเราคือชีวิตพี่จริงๆนะเป็นเด็กเกาะนะคะ
ครับ
อยู่ในเกาะเล็กๆแต่มีความใฝ่ฝันแบบอยากจะไปเดินทางไปที่ไกลๆมันเหมือนแบบเป็นการจุดประกายให้พี่อยากแบบเดินทาง
อืม อืม
ไปมองโลกอีกที่หนึ่งอะค่ะว่าเป็นยังไง พออาจารย์เขาบอกงั้นก็ขอสมัครกับอาจารย์อับดุลเลาะห์ ว่าขอไปเข้าค่ายนี้นะคะ
ครับ
ช่วงที่ได้ไปนี่คืออยากจะเล่าประสบการณ์เมื่อ 23 ปีที่แล้วนะคะว่าพวกเราอะค่ะก็เดินทางกันก็รวมตัวกันที่มอเนี่ยค่ะแล้วก็ไปขึ้นรถไฟที่
ครับเชิญครับ ครับ ครับ
สถานีโคกโพ
ครับ
แล้วช่วงที่ขึ้นรถไฟก็จากโคกโพไปถึงกรุงเทพหัวลำโพงก็น่าจะวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะคะที่
ครับ
นั่งรถไฟชั้นธรรมดา
ชั้นสาม
ใช่ใช่ชั้นสามครับ
ที่มันเป็นไม้กระดาน <laughs> แล้วก็แบบที่นั่งก็แน่นมากเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ตรงกับสงกรานต์
สงกรานต์
ครับอืม
นะคะ ก็แน่นตั้งแต่ภาคใต้จนถึงกรุงเทพหัวลำโพง
ครับ
แล้วพอไปถึงหัวลำโพงค่ะมันก็ต้องแบบรอต่อ
ครับ
รอรถไฟอีกครั้งหนึ่งก็ไปพักบ้านรุ่นพี่ท่านหนึ่งค่ะขอชื่อพี่ซอบานะคะถ้าจำได้ตอนนั้นนะคะ
ครับอืม
ก็พอพักบ้านพี่ซอบาแล้วเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นตุ๊กตุ๊กในกรุงเทพ
ครับ
<laughs> แล้วเป็นครั้งแรกที่พี่ได้ไปกรุงเทพด้วยค่ะตอนแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็นั่งรถไฟต่อจากกรุงเทพไปลงที่อุดร
ครับ
ช่วงระหว่างนั้นแหละแบบคือคนที่เขาทำงานที่กรุงเทพอะค่ะแล้วเขาต้องกลับช่วงสงกรานต์
ช่วงลางาน
ครับ
เป็นช่วงที่แบบทุกคนที่แบบต้องกลับบ้านเหมือนกับบ้านเราก็คือกลับมาลาโย
ยาว
ครับอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแน่นมากจนคือบางคนอะค่ะนั่งแค่ครึ่งชั่วโมงเราต้องสลับกัน คนที่มายืนก็มานั่งสลับกันเงี้ยค่ะแล้วพี่ยังจำได้มีเพื่อนอยู่คนนึงค่ะเขาบอกว่า ตอนที่นั่งเนี่ยมีคนแบบเขาดื่มเหล้าในรถไฟ
ครับ
แล้วเหล้าแบบว่าราดใส่หัวเขาแบบเหม็นหมดเลยเลย
ครับ
แล้วก็คือทนจนถึง
ครับ
ด้วยความอดทนของเราตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้คิดว่ามันลำบากนะ
ครับ
แต่มันรู้สึกว่าแบบเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เราแบบว่า เออกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะ เรามีแบบทุกคนตั้งใจมากอยากจะไปเจอน้องๆที่โน่นอยากไปดูว่าแบบอีสานเป็นยังไงแล้วพอไปถึงอ่ะสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรา
ครับ
ว่าอีสานมันแห้งแล้งอีสานแบบโอ๊ยโหดอยากเลยพอไปอ่ะคนละอย่างเลยค่ะ
มโนเอาไว้ อืม
คนใจดีมากที่โน่นอ่ะแบบอัธยาศัยดีแล้วก็อย่างพี่เนี่ยพอไปอยู่ที่อุดรก็ได้เรียนรู้ว่าแบบมุสลิมที่นี่เยอะนะ
ใช่
แล้วเราเนี่ยเหมือนมีโอกาสได้แบบคือความรู้เราไม่ได้เยอะแต่ว่าความตั้งใจเรามันมาก
ครับ อืม
อืม
พอไปเจอน้องๆอ่ะน้องๆเขาแบบมีความน่ารักมากเลยรู้สึกแบบผูกพันเหมือนพี่เหมือนน้องเลยค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็พี่ได้รับมอบหมายให้ไปอยู่จังหวัดเลยกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็กับรุ่นพี่คนนึงอะค่ะ
ครับ
แล้วพี่ไปเจอมีอยู่คนหนึ่งครอบครัวหนึ่งอะเป็นคำพูดที่มันสะเทือนใจจนถึงทุกวันนี้เลยว่าแบบ ถ้าเรามีโอกาสอะเราอยากจะเผยแพร่ศาสนาที่นั่นนะ
ครับ
เขาเป็น อันนี้ <laughs> ขออนุญาตนะคะคือน้องคนหนึ่งอะค่ะเขามาอยู่ด้วยแล้วเขาก็บอกว่าพี่รู้ไหม ตั้งแต่หนูเกิดมานะ พ่อหนูเป็นมุสลิม
ครับ
แม่เป็นพุทธ หนูจะเห็นพ่อละหมาดแค่ปีละ2 ครั้ง
อืม
มันรู้สึกว่าแบบ คือแบบเห็นแล้วแบบเขาไม่เคยรู้ว่าอิสลามคืออะไรเขารู้อย่างเดียวว่าเขาไม่กินหมู
อืมเราไม่กิน
ครับ
เขาไม่รู้จักการคุมฮิญาบเขาไม่รู้จักการละหมาดเขาไม่รู้แม้แต่กระทั่งกล่าวว่าลาอิลลัลลอฮ์คืออะไร
หมู
เราไปแบบสอนเขาใหม่หมดเลยเรารู้สึกว่าเราโชคดีนะ ว่าแบบได้เป็นรุ่นแรกที่ได้ไปให้ความรู้เขาตรงนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ฝึกเขาละหมาดฝึกเขากล่าวชาดะเหมือนแบบให้เขาเริ่มต้นอิสลามใหม่หมดเลยอะไรเงี้ย เราก็อยากให้น้องๆที่มีความตั้งใจอะค่ะอยากให้แบบช่วยกันแบ่งปันความรู้คือแบบเราอยู่ตรงเนี้ยเราโชคดีนะเราได้เรียนรู้มีความรู้อะไรเงี้ยก็อยากจะไปให้แบบถ้ามีโอกาสช่วยไปแบ่งปันที่โน่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็พี่ไม่คิดว่าจากที่23ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้แบบ ที่ศาลที่เราไปอ่ะณตอนนี้มีโรงเรียนสอนศาสนามีมุสลิมมากมายเลยรู้สึกแบบโชคดีมากๆที่อัลฮัมดุลิลละห์วันนั้นตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่เราเดินทางไปตรงนั้นค่ะ
ใช่ใช่
ครับก็ เป็นผลผลิตทั้งสองท่านนะครับใช้คำว่าตัดสินใจไม่ผิดนะครับค่ายเปลี่ยนชีวิตสร้างแรงบันดาลใจความรู้ไม่เยอะแต่ความตั้งใจล้นเหลือนะครับทีนี้นะครับก็อยากจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับได้พูดถึงความประทับใจที่เราไปสัมผัสในวันนั้นและอยากจะเชื้อเชิญนะครับให้น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยไปร่วมค่ายที่เราจะจัดอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ด้วยนะครับเชิญอาจารย์ไลลาก่อนเลยครับ
อืม ค่ะสำหรับความประทับใจในส่วนตัวนะคะของเลลาเองนะคะก็จะเป็นลักษณะของการได้เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ชีวิตของมุสลิมอีสานนะคะที่
ครับ ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่มุสลิมมาลายูเราเชื้อสายมาลายูเนาะพอไปมุสลิมอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปาทานนะคะที่ไปอยู่แล้วก็เราได้เรียนรู้หลากหลายวัฒนธรรมที่หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าตอนที่เราอยู่ที่บ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราทำไม่ได้แต่พอไปที่นู่นเนี่ยอ่ะ
อืม
ทำไมที่นี่เขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการทำให้เราย้อนมานั่งกลับคิดว่าเอ๊ะเราจริงๆแล้วอิสลาม
ครับ ครับ
มีกรอบอะไรที่เราให้ทำได้หรือไม่ได้มันยกตัวอย่างเช่นคือเป็นความเขายกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ
อืม
เขาเรียกอะไรคะไปเยี่ยมเยียนกูโบในสมัยอดีตนะคะในบ้านเราก็จะไม่ค่อยให้มุสลิมะนะคะไปตรงนั้นแต่พอเราไปตรงนั้นเนี่ยทำได้มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาศึกษาเพิ่มเติมว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอิสลามเรายืดหยุ่นมันทำให้เรา
ครับ อืม ครับ ครับ
กลับมาสนใจอิสลามมากขึ้นอันนั้นเป็นความประทับใจและอีกประทับใจนึงก็คือว่า
ครับ
เรา ได้ใช้ชีวิตอยู่กับปะกับมะซึ่งเราเรียก
อืม
ป๋ากับมะ
อืม
ในสมัยนั้นนะคะที่อยู่กับครอบครัวเขาและครอบครัวที่เวลาไปอยู่เนี่ยอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่น
ครับ
อยู่กับมีหลานซึ่งเป็นออทิสติก
อืม
เวลาจำได้เลยว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้สัมผัสกับเด็กออทิสติกจริงๆอยู่กับเขาจริงๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยยังจำได้เลยว่าความรู้ที่เราได้รับการเขาเรียกคะอยู่กับเขาทั้งเดือนใช่ไหมคะพอเราไปค่ายหนึ่งมันเหมือนเป็นสะพานที่เราให้เราเชื่อมเราว่าแบบ
ครับ อืม อืม
ครั้งหนึ่งเราเคยดูแลเด็กออทิสติกที่อยู่ด้วยกันแล้วหลังจากนั้นพอเรามีงานอะไรเนี่ยแล้วไปเจอกับเด็กออทิสติก
ครับ ครับ
เหมือนกับว่าเราได้ใช้ความรู้จนกระทั่งเขาบอก you มี family หรือมี ครอบครัวที่เคยเป็นออทิสติกไม่แต่เราเคยไปค่ายนั่นจะบอกว่า
อืม
มันเป็นจุดประทับใจที่ถ้าเราอยู่ปัตตานีคิดว่าคงจะได้ไม่ได้มีโอกาส
ครับ
ที่ใครจะมามอบหมายให้เราทำในสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็อีกความประทับใจหนึ่งคือได้อยู่กับคนใกล้เสียชีวิต
ครับ
เป็นมุสลิมอีสานที่เขาเห็นค่าเราเหมือนเราเป็นผู้รู้นะคะพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าเราเป็นผู้รู้ มีญาติที่กำลังจะเสียชีวิตช่วยไปอยู่ใกล้ๆช่วยไปอ่านยาซีนให้หน่อยซึ่งตอนนั้นรู้สึกประหม่ามากเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ที่เฮ้ยแล้วคนใกล้จะเสียชีวิตต้องทำยังไงจะต้องอะไรแต่เขาให้เกียรติเราแล้วเขาเหมือน
20
trust เราเชื่อใจเราพอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่า อินชาอัลลอฮ์ในเมื่อเขาให้ค่าแล้วเขาให้คุณค่าเขาเห็นเราขนาดนี้ในขณะที่ตัวเองเรายังไม่เห็นค่าตัวเองว่าแล้วฉันทำอะไรได้เกี่ยวกับอิสลามบ้าง
ครับ อืม ครับ <laughs>
ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยในช่วงชีวิตสุดท้ายของ คุณลุงท่านนั้นนะคะมุสลิมเนี่ยเราไปให้กำลังใจเขาอยู่ใกล้ๆช่วยกันอ่านยาซีนมันทำให้ครอบครัวเขาดีมากเรารู้สึกว่าวันนั้นน่ะเราเหมือนเป็น
ครับ อืม
family เขา
อืม
เป็นครอบครัวที่กำลังอาจจะส่งเขากลับไปหาอัลเลาะห์แล้วเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆวินาทีสุดท้ายลมหายใจสุดท้ายคืออยู่กับเราเลยอะที่เราเป็นคนนอกนะคะถ้าตอนนั้นเราเป็นคนนอกแต่เขามองเราเป็นครอบครัวเราก็เลยมองนี่คือความประทับใจที่รู้สึกว่ามุสลิมนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน
ครับ อืม ครับ
เขาเรียกดินแดนไหนหรือ
ครับ
พื้นดินไหนที่ถึงแม้จะเขาเรียก <coughs> มีความรู้สึกว่าถึงมันจะแห้งแล้งอะไรเงี้ย
ครับอ่า
แต่ใจอะค่ะมันรู้สึกว่า เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ
ครับผม
ค่ะนั่นคือความประทับใจ
ครับครับครับพี่ไก่ครับ
ค่ะ ค่ะก็ ตอนที่ไปอยู่ที่โน่นนะคะตอนแรกคือเรามันไม่เคยแบบเดินทางไกลเลยเป็นครั้งแรกก็จะกังวลว่าเราจะสอนเด็กได้ไหมเราจะแบบว่าอยู่กับคนที่แบบต่างพื้นที่ได้ไหมแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันไม่เหมือนที่เราคิดอะค่ะ
ครับ
คนที่โน่นอะเขาจะอบอุ่นมากแล้วแบบโอบอ้อมอารีเหมือนเราเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเลยอะค่ะแล้วก็ตอนที่แบบว่าเหมือนแบบตอนสุดท้ายที่ต้องจากกันรู้สึก คือไปแค่1 เดือนแต่เหมือนเราผูกพันกันเป็นปีๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่ไปอยู่ที่จังหวัดเลยมีอยู่ครอบครัวหนึ่งที่พี่ไปอยู่เนี่ยค่ะตอนพี่กลับมาแล้วอะเขาก็ยังโทรมาปรึกษาในเรื่องของศาสนาแล้วก็เขาพูดมาคำนึงว่าไก่พี่อยากคุมฮิญาบอะที่เนี่ยหายากมากเลยไม่มีฮิญาบมันรู้สึกว่าแบบคือเราไปแต่ว่ายังมีเขาเรียกอะไรนะ
ครับ อืม
แล้วฮิดายัดให้เขาแบบอยากคุมฮิญาบก็เลยซื้อฮิญาบส่งไปให้เขาอะค่ะที่โน่น แล้วก็ตอนที่อยู่ที่เลยนะคะไปตลาดนะคะเราเหมือนเป็นดาราเลยตอนนั้นนะ <laughs> อันนี้คือเราไปในตลาดกับเพื่อนแล้วคุมฮิญาบนะคะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปเดินเข้าไปในแบบเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะทุกคนจะมองหมดเลยอะค่ะเพราะเขาจะไม่เคยเห็นคนคุมหัวในสมัย20กว่าปีที่แล้วนะคะ
ครับ
คือเราจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นคนดังมาเลยอะเขาจะมองครั้งแรกนะคะพอหลายวันเข้าเราเริ่มไปอ่ะเขาเริ่มแบบชินละแบบ มีมุสลิมเข้ามานะคะ
เชื่อถือ
กว่า 20 ปีของการสร้างสรรค์สังคมชายแดนใต้
สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz สื่อสร้างสรรค์ที่พร้อมให้บริการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการ การสื่อสารภาพลักษณ์องค์กรด้วยรูปแบบสื่อที่หลากหลาย และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย
ที่นี่เราสามารถผลิตสปอตโฆษณาสารคดีทางวิทยุเพื่อประชาสัมพันธ์องค์กรและพัฒนาชุมชนละครสั้นการผลิตรายการทั้งภาษาไทยและมาลายูรับบริการถ่ายทอดสดการประชุมเสวนาและกิจกรรมพิเศษพร้อมทั้งโปรโมชั่นด้วยการสื่อสารผ่านเว็บไซต์ของสถานีที่มีผู้ชมมากกว่า 1,000 คนต่อวัน
ประสบการณ์กว่า 20 ปีของทีมงานมืออาชีพ เราพร้อมให้บริการที่ดีที่สุดแก่ท่านเสมอ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ฝ่ายการตลาด สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี โทร 073 331 277
ช่วง รอบรั้วตานี
คุณผู้ฟังอยู่กับรายการที่นี่มอนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้ติดตามในส่วนของช่วงรอบรั้วมอกันไปนะคะช่วงนี้ค่ะเราติดตามช่วงรอบรั้วตานีกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะในส่วนของข่าวสารในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะก็จะติดตามบรรยากาศนะคะโดยเมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นการ เปิดรับสมัครนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะซึ่งก็ถือว่าคึกคักมากนะคะแล้วก็ในส่วนนี้นะคะก็จะ มีในส่วนของการรับสมัครเนี่ยนะคะจนถึงวันที่ 7 เมษายน 2566 นั่นเองนะคะซึ่งเมื่อวานนี้บรรยากาศแฟนคลับนะคะกองเชียร์แต่ละพรรคเนี่ยนะคะดูมีสีสันนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจให้กับผู้สมัครของตนเองเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะที่บริเวณหอประชุมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งก็นะถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่เราจะได้เห็นถึงสีสันหลังจากนี้นะคะก็ทางกกต.ก็มีการประกาศชัดเจนนะคะว่าจะมีการเลือกตั้งนะคะในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นั่นเองนะคะวันนี้เรามีคลิปนะคะเราได้มีการประชุมนะคะเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานะคะทางกกต.ก็มีการแจ้งในเรื่องของ ปฏิทินนะคะการเลือกตั้งประจำปี 2566 นะคะว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของ พี่น้องประชาชนนะคะก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมกันนะคะสำหรับในส่วนของการเลือกตั้งนะคะที่จะถึงนะคะในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะคะเลือกคนดีนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของนโยบายดูในเรื่องของการทำงานนะคะเพื่อที่จะให้เข้ามาพัฒนาพื้นที่บ้านเรานะคะแล้วก็ประเทศบ้านเราด้วยนะคะซึ่งก็จะได้ดูในเรื่องของนโยบายแนวการปฏิบัตินะคะว่าจะมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะในช่วงของรอบรั้วตานีนะคะจะปิดท้ายด้วยบรรยากาศนะคะเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานะคะได้ไปประชุมกับทีมของกกต.ประจำจังหวัดปัตตานีนะคะก็มีท่านผู้อำนวยการกกต.ประจำจังหวัดปัตตานีนะคะพูดถึงในเรื่องของ ปฏิทินนะคะที่จะมีการเลือกตั้งนะคะรวมถึงใครที่ไม่สะดวกเลือกตั้งวันที่ 14 ก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราติดตามจากคลิปวิดีโอได้เลยนะคะแล้วก็ลากันด้วยคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะวันนี้ดิฉันเสาวณีย์ ดาโอะต้องลาด้วยคลิปนี้เลยนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับรับผิดชอบในเรื่องการบริหารสำนักงาน งานอำนวยการอะไรต่างๆนะครับก็ได้ตั้งไว้ครบเลยนะครับเราให้ส่งให้กกต.แต่งตั้งไปเรียบร้อยแล้วตารางการเลือกตั้งเนี่ย มันจะอยู่ในแผนจัดการเลือกตั้งนะครับที่ผมแจกให้แล้วในเอกสารที่แจกให้พวกเรานะครับมันจะเริ่มจากวันที่ 20 มีนาคมนะครับก็พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรมีผลใช้บังคับนะครับ ก็กกต.ประกาศกำหนดวันเลือกตั้งนะครับ ก็กำหนดแล้วนะครับเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับเดิมนี่คาดหวังกันว่าถ้าไม่ยุบสภานะครับมันครบกำหนดเนี่ยเราก็จะเลือกกันวันที่ 7 พฤษภาคม นะครับก็ตอนแรกก็บอกจะยุบวันนั้นวันนี้ก็ไปมาก็มายุบวันที่ 20 นะครับพอยุบวันที่ 20 เนี่ยก็ต้องเลือกตั้งภายใน 60 วันมันก็ไปลงวันที่ 14 พอดี 14 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับตารางของเราเนี่ยเดินมาถึงวันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันที่ 25 มีนาถึง 9 เมษายนนะครับ 16 วัน เปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นขอใช้สิทธิ์ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ มีอยู่3อย่างนะครับก็คือในเขตนอกเขตแล้วก็นอกราชอาณาจักรอันนี้ก็ คงจะ ต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดนิดนึงนะครับ การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านั้นจะเลือกกันในวันที่7อาทิตย์ที่7พฤษภาคมก็คือ1สัปดาห์ก่อนวันเลือกตั้งจริงนะครับก่อนวันเลือกตั้งทั่วไป ในเขตนะครับในเขต ของในเขตเนี่ยนะก็คือ สำหรับผู้ที่อยู่ในเขตตรงนั้นนะแต่ว่าวันที่14ไป เลือกตั้งไม่ได้เนื่องจากว่ามีเหตุจำเป็นนู่นนั่นนี่ที่ไปเลือกตั้งไม่ได้นะครับ ผมก็ให้ไปแจ้งนะครับไปลงทะเบียนกับทางสำนักทะเบียนท้องถิ่นนะครับสำนักทะเบียนอำเภอ นะครับ พาหลักฐานไปด้วยว่าถ้าเป็นทางราชการก็มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติงานที่นู่นที่นี่ถ้าเป็นเอกชนก็ขอแค่ว่ามีหลักฐานว่ามีหน้าที่จะต้องไปปฏิบัติที่นั่นที่นี่ นะราชการก็ใช้คำสั่งของเอกชนก็ใช้แผนการทำงานคำสั่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นหลักฐานมีหลักฐานว่าตัวเองต้องไปทำหน้าที่ ก็ต้องไปยื่นต่อนายทะเบียนท้องถิ่นนะครับนายทะเบียนอำเภอถ้าเป็นเทศบาลก็ไปที่สำนักทะเบียนเทศบาลนะครับนอกเทศบาลก็ นะครับก็เป็นไปยื่นที่สำนักทะเบียนอำเภอนะครับ อันนี้ไม่ครับครับ
ก็ถามประเด็นนี้หน่อยนะท่าน คือกรณีลูกสาวผมเนี่ยไปเรียนอยู่เชียงใหม่ ซึ่งทะเบียนเนี่ยคือได้ย้ายไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะฮะท่าน